เกมเริ่มแล้วค่ะพวกกระเทยแม่ไม้ทั้งหลาย ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปโรงพยาบาลบ้าถนนไวสแตน อ่าเริ่มเกมมาฉันก็ต้องขออนุญาตเข้าเครื่องถอดรหัสก่อนนะคะเดี๋ยวโดนเพื่อนโขกหัวเอา หัวใจก็เริ่มตึกตักตึกตักเอาไล่เซียอยู่ผู้ล่าจะเป็นอะไรครับผู้ล่าจะเป็นอะไรเป็นหมึกเอาเปลี่ยนใจชิบหาย ไม่เอาค่ะอย่ามาไล่หนูหนูไม่ชอบกินซีฟู้ดไม่เอานี่แน่เปิดประตูฟึบนี่แน่สวนวาบกลับไอ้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  ยังไงตามไหมตามไหมหรือว่าจะไม่ตามหลุดไหมเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าอย่าบอกนะว่า หลุด งั้นเดี๋ยวดิฉันขอส่งบอกเพื่อนแป๊บนะคะว่าผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอ้าวนี่พี่ยังจะตามหนูอีกเลย ไม่ค่ะพี่หมึกหนูไม่กลับช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยผัวตามกลับบ้านช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย โอ้โหตามไม่ลดละเลิกเลยว่ะ เปิดประตูก่อนแล้วกัน เออติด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 อ่ะฟึบแชวบวิ่งไปค่ะ เออวิ่งไปค่ะวิ่งสิหญิงวิ่งสิหญิง ตอนนี้เราก็วิ่งหนีผัวแก่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คือ คือหนูมีอะไรจะสารภาพค่ะพี่หมึกที่หนูไม่กลับบ้านกับพี่เพราะว่าหนู หนู หนูยังต้องการอีกหลายประเทศค่ะ นี่แน่เออตอนนี้เรากำลังจะไปวนลูปเดิมแล้วค่ะ แต่จะว่าไปเพื่อนเราก็ถอดรหัสไว้อยู่นะว่าบาปไม่ได้นะ เอาแล้วเดี๋ยวไปเปิดวาร์ปข้างหน้า นี่แน่สุบ โอ้โหพี่จะไล่หนูไปถึงไหนครับพี่พี่ไปไล่คนอื่นเถอะ หนูบอกว่าหนูไม่กลับกับพี่หนูยังต้องการอีกหลายประเทศคุณถูกพบตัวคุณโป๊ะแล้วนี่แน่พับไม้ไปก่อนหูยหนวดหมึกฉันจะย่างหล่อน แหมทำเป็นมาวางปิ๊บโป๊ะตรงนี้ อ่ะอ่ะไปไม่ได้ว้ายเข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้มีไม้มีไม้คันค่ะพับไม้ไปก่อนหนึ่งทีนี่แน่หน้าแหกแล้วให้พ้องแม่ไปเลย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 เอาไงต่อกับชีวิตดี ไปไหนดีอ้าวหน้าก็โดนหลังก็โดนอ่ะ พับไม้สิคะ อ้าวแล้วกดผิดอีกไปกดย่อทำไมเล่า คือตอนนี้เพชรเจ็บค่ะเพชรต้องโดนแล้วแหละ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่กลับฉันยังต้องการอีกหลายประเทศพี่ไม่เข้าใจอ่ะพี่ไม่เข้าใจหนูหนูไม่ชอบกินหมึกหนูไม่ชอบกินซีฟู้ด เออเพื่อนอีนั่นล่อไว้ล่อไว้หิวก่อนหิวก่อนจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วครึ่งนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเข้าไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆกระดึบกระดึบไปโอ๊ยทำไมต้องเล่นแรงด้วยคะเอาหนวดมาฟาดกันเนี่ยดูดสิคะเออสวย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 เพื่อนสวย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 อุ้ยนกมาสวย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 นกแซวค่ะ วิ่งสิคะเครื่องจุดแล้วนี่เป็นไงล่ะคะความสวย ยังไงต่อคะตามไหมตามไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตามเหรอไม่ตามอ๋อไม่ตามไม่ตามไปเอาเพื่อนแทนเดี๋ยวขอลื้อหนวดกินก่อนยำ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  อุ้ยดูท่าไม่ดีแล้ว ฉันขอคอเสี่ยวหาผู้ชายก่อนนะคะ โอ้ด้วยความสวย ยังไงรับสายไหมรับสิรับรับเออด้วยอำนาจของความสวย จงให้ฉันไปโผล่ต่อหน้าผู้ชายเดี๋ยวนี้อุ๊ยอ๋อ ยังไงจ๊ะที่รักช่วยดีไหม แต่ว่าเธอไม่มีนกแล้วนะ เอาไงดีออกสามดีกว่าเนาะออกสามเนาะออกสามชนะเนาะออกสามดีกว่าค่ะมาค่ะกีตากีกีไปค่ะไปตะแหล่กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้จีก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือแชร์ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นกำลังใจให้จีได้ผลิตคลิปต่อๆไปออกมาค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เสกเก้าอี้มานั่งแบบสวยๆนะ